มีอยู่4ช่องทาง ช่องทางที่1 E คือ employee พวกนี้สิใส่แห้ง บวกกับเวลา เพื่อที่จะหาเงิน คนกลุ่มนี้คือจังได คนที่ทำงานรับจ้างหรือคนที่มีเงินเดือนประจำ30วัน รับ1ครั้ง15วันรับ1ครั้ง พวกใดที่อยู่ในจังสี่นี่คือขึ้นเงินเดือนให้ตัวเองบ่ได้ ต้องไปเรียน ต้องมีฝีมือ อยากมีฝีมือก็ต้องไปเรียนหนังสือ ไปเรียนอันที่เขาสิสอน อย่างพวก บางคนก็ไปเรียน ของช่าง ที่โตโยต้าที่เขาเปิดบริษัทให้เด็กน้อยไปเรียน กลับมาปั๊บก็มาทำงานอยู่โตโยต้า30วันรับ1ครั้ง คุณครูแม่นบ่
แม่น
แม่นค่ะ
ต้องเรียนหนังสือก่อนเด้ถึงจะต้องมาสอบเป็นครูเป็นครูแล้วก็มาเฮ็ดงาน30มื้อรับเทื่อนึง
แม่น
พวกที่เฮ็ดงานแบกหามเป็นกรรมกร บางเทื่อ15มื้อรับเทื่อนึงแม่นบ่ คนกลุ่มเหล่านี้รวยได้บ่
ถูกรางวัลที่
รวยไม่ได้เลย
ถูกรางวัลที่หนึ่งมาอยู่
เห็นบ่เป็นหยังคือว่ารวยบ่ได้เพราะว่าเขาจ้างให้พออยู่ได้ เป็นข้าราชการครูก็ เขาออกแบบมาให้สำหรับคนเดียว
เวลาอยู่
แต่พวกเฮามันก็ต้องมีครอบครัวแม่นบ่ล่ะ มันก็เลยต้องแต่งงานต้องอันนี้เอาไปมามีลูกพอมีลูกปั๊บ ค่าใช้จ่ายที่เขาออกแบบให้ใช้ผู้เดียวมันก็บ่พอ มันก็เลยต้องไปกู้หนี้ยืมสิน มันก็เลยถึงเป็นหนี้ ครูข้าราชการเกือบทุกกระทรวงนั่นแหละเป็นหนี้เบิดทุกคนนั่นแหละเนาะ
ใช่ใช่
พวกนี้ พ่ออยากรวยแน่ก็เลยโดดลงมา เป็น self employee หรือ small business พวกนี้จะใช้ทุน บวกแรงบวกเวลา เพื่อที่จะหาเงิน หาเดียวกันนี่ละเงินนี่ละ แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมาคือมีทุนแล้วเด้อ ตอนผมเป็นข้าราชการอยู่ ผมกลับไปเปิดคลินิก นะ แม่นบ่ห่างออกจากบ้านไปประมาณ15กิโล ไปเช่าที่ซื้อนั่นซื้อนี่ลงมา ซื้อยาสู้เดือน ถ้าเป็นช่วงนี้โอ้โห แทบบ่อยากปิดเพราะว่าหยังมันได้เงิน นี่เด็กน้อยป่วย
อืม อืม
ช่วงนี้นี่เป็นหวัดโอ้ยกินง่ายขนาดเลยเป็นหวัดนี่ แม่นบ่บ่ว่าแต่เด็กน้อยหรอกนี่จังคุณคำตานี่โอ้ยคันถือยาผมนี่เข็มเดียวเศร้า
เข็มละ 150
150 สุดยอดบ่
หมอดีว่าสั่นครับ
นี่ล่ะบวก
เข็มละ 150
เขาละมาหาแต่ผมแหมโอ้ยสุดยอดแต่
เออ
มันเศร้าบ่ได้ นี่เฮาเฮ็ดหยังก่อน
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น ก็ได้ลงทุนเนาะ
จ้ะ
แรงคือหยังคือฝีมือเฮามีแม่นบ่ เวลาคือถ้าเฮาบ่ไปขาย ถ้าบ่เฮ็ดเฮาได้เงินบ่
บ่แหล้ว
บ่ได้นี่ หลายๆคนก็เลย คนกลุ่มเหล่านี้รวยได้เด้แต่รวยพันล้าน
พันล้าน
ออกไปไสบ่ได้
โอ้โห
อยู่แต่กับห้าง
โอ้ม่อง
อยู่แต่กับหม่อง
อืม
จนชีวิตล่มลงไป คือมันบ่ได้ใช้ชีวิต รวยได้แต่ว่าไม่ได้ใช้ชีวิต แต่ก็รวยยาก คนกลุ่มเหล่านี้ สองอันนี้ มีอยู่ 95% ของคนบนโลก แต่ มีทรัพย์สมบัติให้แบ่งกันอยู่ 5% ทุน ถ้าต้องซื้อของเกือบทุกมื้อแม่นบ่
จ้ะ
ถ้าเป็นอาทิตย์ก็คือลงทุนตลอด หรืออย่างให้หยังขายถั่วงอกถั่วงอกก็ต้องซื้อหยังก็เม็ดถั่ว โอ้เทิงน้ำเทิงโอ้ผมเห็นเขาไอ้บางคนก็ปลูกใส่ทรายบางคนก็ปลูกใส่แกบดำบางคนก็แม่นบ่
มันแล้วแต่ค่ะว่า
เนี่ย แล้วแต่แม่นบ่แต่มันนั่นคือทุนทั้งเบิดแม่นบ่ นั่นคือค่าใช้จ่ายทั้งหมด แล้วคนกลุ่มเหล่านี้ ต้องจ่ายไปซะก่อน
จ้ะ
จ่าย จ่ายจ่าย จ่ายค่าลงทุนจ่ายค่าแรงคนงานนำแน่ ขายได้เหลือจังแม่นเฮา ผมขาดทุนผมเจ๊งรับเหมามา6 ล้านก็ย้อนตัวนี้ล่ะ6 ล้านบาท เขา คนงานโทรมาพี่เมียผมบ่สบาย ผมนอนอยู่กับเมียผมต้องหาเงินมาให้มัน คือเบิ่งแล้วกันเมียว่าเอ้าเป็นหยังวะเอ้าเมียมันบ่สบายก็ให้มันพาไปหาหมอติล่ะ เอ้ามันบ่มีเงินโอ้ยลูกเมียบ่มีกินเจ้าบ่เห็นยากปานนี้เจ้าแล่นหาแต่คนงานก่อนนั่นคือสิ่งที่เมียผมบ่น เนี่ยถ้าผมบ่ได้มาเจอธุรกิจนี่ผมก็ยังสิวนอยู่กับจังซั่นเด้
อ๋อรับเหมาเหรอครับ
แต่พอมาตัวนี้ปุ๊บทุกวันนี้มาเบิ่งฟังนี่ Business Owner เจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการขนาดใหญ่ตัวนี้เขาจะใช้ระบบ เท่ากับเงิน นี่เห็นปะ ตัวนี้เห็นไอ้บิ๊กซี่เห็นโลตัสเห็นเซเว่น เห็นปะ เคยเห็นเจ้าของตัวจริงเจ้าของ ไอ้ระบบตัวจริงเขาปะ เคยเห็นเจ้าสัวธนินปะ
บ่
บ่เคยเนาะ
ในทีวี
เนี่ยเพราะว่า เฮาบ่เห็น คนที่เป็นเจ้าของมาโชว์หน้าอยู่อันนี้ ไม่ต้องมาโชว์ตัว แต่ว่าให้ระบบมันรัน เพื่อที่จะมีเงิน เฮามาเฮ็ดใหม่ได้บ่เฮ็ดระบบ ไอ้ ระบบปลูกถั่วงอก แล้วก็ขายได้บ่เฮา มันบ่ได้เนาะมันบ่มีระบบสำเร็จรูปแบบนั้นเนาะแม่นบ่
มันบ่ได้
หรือระบบเฮ็ดไอ้ ลูกชิ้นสำเร็จรูปเอาไปขายเป็นแฟรนไชส์ มันก็บ่ได้เนาะ
บ่ได้นะ
แต่ เครือข่าย คือระบบชนิดหนึ่ง การเฮ็ดธุรกิจเครือข่ายเป็นระบบชนิดหนึ่ง และในเครือข่าย BUG ของเรา ใช้ระบบ BRP เพื่อที่จะทำเงิน นี่
อืม
สุดยอดปะ
สุดยอด
เมื่อนี่ ที่พวกเฮาเว้าอยู่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ BRP คือเขาสอนเฮามาแล้ว จนเฮาเริ่มเฮ็ดเป็น แล้วก็มาถ่ายทอดต่อมาเว้าสู่ทีมงานฟัง เดี๋ยวสักพักหนึ่งอาจจะผ่านไป3เดือน หรือ2เดือนหรือ3เดือนนี่ต่อไปนี่ผมอาจจะบ่ได้มาตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าหยังทุกคนเฮ็ดเป็นแล้วก็สิขยายทีม ก็สิเฮ็ดแบบผมกำลังพาเฮ็ดอยู่นี่ ดีบ่แบบนี้
ดี
และก็มีเงินเข้าทุกคนทุกคนทุกคน แต่การลงทุนของเราลงทุนครั้งเดียวเหมือนกับปลัดสอยเขียนสุดยอดป่ะ
สุดยอด
เอาปรบมือดังให้ปลัดสอยหน่อย ผมประทับใจอย่างหนึ่งเพราะว่าผมไม่ได้เก่งเรื่อง ไอ้ธุรกิจ คือถ้าผมเก่งเรื่องธุรกิจผมจะบ่เจ๊งรับเหมา แต่พอเขามาอยู่ในนี่ปั๊บผมมีคนที่เก่งเขามาซอยอยู่ในทีมงาน สุดยอดป่ะ
สุดยอด
ตะกี้เราก็สิเก่งมากเก่งเรื่องหยังเก่งเรื่องอนุมัติเงินให้หมู่ เขาเป็นหนี้เฮ็ดจังได เขาจะสินั่นนี่โน่น เราจบโทเรื่องบริหารธุรกิจ แต่เราบอกเราบ่นกับผมว่าโอ้ผมจบบริหารธุรกิจผมบ่เคยมีธุรกิจให้บริหารเลยว่าซั่นแต่ตอนนี้มีธุรกิจของเจ้าของบริหารเอาผมเรื่องใดเล่านะ แต่ธุรกิจของเราบ่ได้ลงทุนหลาย บ่ได้ลงทุนหลายเหมือนกับตอนที่เราวิเคราะห์ไอ้สินเชื่อให้ธุรกิจข้างนอก เราลงทุนไปตั้งแต่3 ปีกว่าที่แล้ว ลงทุนไป 200,000 กว่าบาท แต่ปัจจุบันคือมีแต่กำไรอย่างเดียว ทุนนี่ได้ขึ้นเบิดแล้ว แล้วผลลัพธ์ที่ชัดเจนคือได้ไอ้รถไอ้ CRV อีกคันหนึ่งสุดยอดว่ะ
สุดยอด
เอาปรบมือดังเพื่อนอีกเนี่ย สุดยอดมากเลยเพราะว่าคือเข้าเริ่มมาเข้าใจเริ่มได้มาอ่านหนังสือ ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นเจ้าของกิจการผมก็เชื่อว่าท่านบ่เคยอ่านหนังสือเล่มจังซี่ เคยอ่านบ่
ตาลาย
เฮาพากันเฮ็ดแบบพ่อแม่พาเฮ็ดก็เฮ็ดมาแม่นบ่
แม่น
แต่ว่า
เออ
ทุกมื้อนี้นี่เนี่ยพ่อรวยสอนลูก เฮาก็สิเว้าความเดียวกับพ่อกับแม่เฮาบอก โอ้ยอย่าไปเฮ็ดคือแม่เด้อแม่ยากยากนี่เห็นบ่บ่ได้เซาจักเทื่อ ส่งเจ้ามาเรียนหนังสือเรียนให้มันเก่งๆแล้วไปเป็นเจ้าคนนายคนแม่นบ่
เจ้าคนใน
แม่น โอ้เข้าไปปั๊บอีพ่ออีแม่เอ้ยควรจะได้เป็นเจ้าคนนายคน รับใช้เขาอยู่ว่าซั่น ตั้งแต่ผมจบมาผมก็รินเหล้าอยู่3 ปีก็สิมีรุ่นน้องเข้ามา เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นคือเฮาจบไปเป็นรุ่นน้องปั๊บเขาก็จะ train เฮาสิ่งที่เขา train เฮาไปจนฮอดวงเหล้าพุ่นล่ะ นั่นคือสิ่งที่เขา train แต่กว่าเฮาจะได้ ถ้าบ่เป็นคน ขนขวาไอ้คนขนขวายก็จะบ่ได้
คนขวา
ตัวผมเองเนี่ยผมจะเป็นคนที่ขยันนิดนึง ผมเป็นลูกแม่ค้า พ่อผมเป็นครูแม่ผมเป็นแม่ค้า ผมจะตื่นตั้งแต่ตี 4ทุกมื้อทุกมื้อ
อืม
เพื่อที่จะมาซอยแม่เฮ็ดของ แต่ว่าก็บ่ทันรวยจักเทื่อ แต่พอมาเป็นหมอก็อยากรวยก็รับเหมาอีกโอ้โหแฮงเจ๊งไปเลย
เจ๋ง
สุดยอดนี่พอเฮารวยเฮาได้เงินจาก BUG แล้ว เดี๋ยวจังสิพามาเป็นนักลงทุนบัด
อินเวสเตอร์
Investor ใช้เงิน
ต่อเงิน
ต่อเงิน นี่ เอาเงินไปหาเงิน คนกลุ่มเหล่านี้คนนี้เขาจะเอิ้นคนฟังฝา จะมีอยู่ 5% ของคนบนโลก กลุ่มเหล่านี้ สิคิดบ่คือผู้อื่นสิเฮ็ดบ่คือผู้อื่น เห็นบ่พวกเฮาจักคนอยู่นี่ นับเบิ่งติล่ะ
สองสี่ 10 กว่าคน
นี่เฮากำลังเป็นคนกลุ่ม 5% เด้นี่เอาปรบมือดังให้เจ้าของ เพราะว่าหยังเฮาคิดบ่คือผู้อื่นเฮากำลังหาหนทางอีกช่องทางหนึ่งเพื่อที่จะ มา เอารายได้ 95% ที่มันกองจริงๆเงินมันมีหลาย ในโลกเงินทองทรัพย์สินมันมีเยอะ แต่เฮาบ่ฮู้ช่องทางที่จะหาซื้อเฮาไปเฮ็ดตามแบบเก่า เฮาเฮ็ดตามคนอื่นเขาพาเฮ็ด
อืม
ลางเทื่อ คิดเอาเองด้วยซ้ำไป แม่นบ่ คิดอยากตั้งร้านกาแฟโอ้ย่างขับรถกายไปเห็นร้านกาแฟก็ตั้ง บ่แม่นร้านแบบนี้เด้ร้านแบบอัน ก็เจาะหน่อยๆขึ้นอัน 30,000 50,000เท่านั้น
เป็นซุ่ม เป็นซุ่ม
โอ้อีพ่ออีแม่เอ้ยห่างไป50 เมตรก็มี50 เมตรก็มีจะแม่นหลายซะเหลือเกินร้านกาแฟ แม่นบ่ นั่นแหละเฮาก็เลยกลายเป็นเหมือนกับคนปกติ แต่พอเฮามาคิดปกติเขาสิว่าเฮาบ้า
อืม
แม่นล่ะเนาะ
แม่นบ่
คิดว่าคือหมู่เนาะมันก็เขาก็ว่าล่ะเนาะ
เขาสิคิดว่าเฮาบ้า ปลัดบ้าปลัดสวัยบ้า จบปริญญาโทตั้ง2ใบให้เขาตั๋ว เขาว่าเรา แต่ก่อนเราเป็นหยังเราเป็นติวเตอร์สอนคนสอบไอ้เข้าข้าราชการ ไปสอนเขานั่นจักได้เงินบ่ได้เงินเด้แต่ว่าไป ค่าที่เขาให้มาติวนั่นสงสัยสิเบิดไปนำเหล้าเบิดอะนะ แต่พอมาอยู่ในนี่ปุ๊บเราเปลี่ยนเมียเราดีใจว่าซั่นที่เราเข้ามานี่ โอ้ยพี่ว่าซั่น ท่านพี่บ่มานี่มือก็สิเหลืองๆ เป็นหยังกาดน้ำไก่
ขมิ้น
ขมิ้น กาดน้ำไก่ปานนั้นปลัดหล่อๆว่าซั่นมือเหลืองว่าซั่นเล็บเหลืองว่าซั่นแล้วว่า ขี่รถ NV บ่กะว่าสิซื้อรถใหม่เลย ถ้าลูกเข้าม.6 เอ้ยถ้าลูกเข้ามหาวิทยาลัยเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดข้อยก็สิประหยัดขึ้นกว่าเก่า ข้อยก็สิไปเกี่ยวหญ้าใส่ท้าย NV มาให้งัวกิน สิเลี้ยงงัวส่งลูกว่าซั่นโอ้ แต่พอมาเฮ็ดตัวนี้เมียดีใจว่าซั่นเพราะว่าเราเป็นคนรูปหล่ออยู่แล้วแม่นบ่ถ้าสะอาดสะอ้านเป็นจั่งใดเป็นตาเบิ่งบ่เอาปรบมือดังเอาไว้ เนี่ยบ่ธรรมดา เฮาคือกันนั่นล่ะมาเบิ่งดอกจักหน่อย ถ้าลงทุนไปแล้วลงทุนไปนี่คือหยังซื้อสินค้าไปกินไปใช้ มื้อนี้โทรศัพท์มานำบ่นี่ เอาเปิดเบิ่งแหน่มีเงินเข้าจักบาทมื้อนี้ เห็นบ่มีข้อความเข้าบ่
เห็นอยู่มีอยู่
นั่นล่ะนี่คือการได้มาของเงินมันจะมาจังซี่ล่ะ
น่า สุดยอด
เห็นอยู่บ่
มันจะมาทุกวันอังคารศุกร์อังคารศุกร์คือ
มี198 บาท
ครับ
โอ
ปกติเขาจะได้200แต่ว่าพอดีเขาหาค่า
้ ภาษี
หาค่าภาษี5%เขาหาค่าโอน ครับนั่นแหละ นี่คือสิ่งที่ มันจะตอบแทนมาแบบนี้ แต่ว่านี่คือเฮาซื้อตามข้อที่1ข้อที่2ถ้าเฮาเอาไปขายเฮาก็ได้กำไรแต่ตอนนี้เฮายังบ่ทันสร้างทีม เนาะ
จ้ะ
โอเค เนี่ยผมคุยนำเท่านี้ล่ะ ที่เหลือคือเฮาตัดสินใจเอา